อย่าให้ค้างคา ต่อให้จบ
แบบนี้เหรอ มากกว่านี้เหรอ มากกว่านี้นี่ยังไงนะ พอดี พี่จำไม่ค่อยได้
ผมเอาไงดีอะ ได้กลับมาเจอกันแล้ว รอบนี้มันต้องไม่จบเหมือนเดิมดิ ผมไม่ปล่อยให้พี่เขาหายไปอีกแน่
แต่ถ้าเกิดว่าพลาดมาแล้วเขาไม่เอาอีก กูรอเสียบนะ
ผมไม่โสดนะครับ แค่ สถานะยังไม่ชัดเจน
ถ้าได้สติแล้วก็กลับห้องไปเถอะ
พอดีว่าตึกเราเนี่ยมีฟิตเนสมาเปิดใหม่ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปออกกำลังกาย เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะตอบคำถามให้เราได้ทุกอย่าง นี่คือคุณนัทนะคะ
แบบนี้ ไป cardio ที่ห้องต่อไหวไหมครับ
แต่กลับมารักได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิม